สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับมลพิษทางน้ำนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสามท่าน คุณรู้ไหมครับ สาเหตุที่เกิดมลพิษทางน้ำเกิดจากอะไรครับ
สาเหตุมลพิษทางน้ำนะครับ เกิดจากแหล่งชุมชนและก็โรงงานรวมไปถึงชาวเกษตรกรนะครับ ใช้สารเคมีหรือว่าปล่อยน้ำเสียทิ้งลงแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีคน <laughs> แบบทิ้งขยะของเสียลงแม่น้ำทำให้เกิดน้ำเสียและมลพิษทางน้ำครับ
แล้วมลพิษทางน้ำเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างครับ
เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำและบริเวณใกล้เคียง ทำให้เสียความสมดุลทางธรรมชาติครับ
แล้ววิธีป้องกันคุณจะทำยังไงครับ
ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำและไม่บำบัดน้ำเสียลงบริเวณแหล่งน้ำของชุมชน ช่วยกันรักษาความสะอาดครับ
และนี่คือสาเหตุผลกระทบของมลพิษทางน้ำนะครับ ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ ขอบคุณครับ